เชื่อหรือไม่ มหัศจรรย์ของมด มดเป็นแมลงที่พบในระบบนิเวศต่างๆ โดยเฉพาะในประเทศเขตร้อน มีการคาดคะเนว่าในโลกนี้มีมดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ชนิด แต่ที่พบแล้วมีประมาณ แปดพันแปดร้อย ชนิด สำหรับประเทศไทยคาดว่ามีมดประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ชนิดที่รู้จักกัน เช่น มดคันไฟ มดแดง มดดำ มดตะนอย
มดสื่อสารกันได้อย่างไร จากการศึกษาพบว่ามดสื่อสารกันโดยใช้อวัยวะที่เรียกว่าหนวดสัมผัสกัน และใช้สารเคมีที่ปล่อยออกมา นักวิทยาศาสตร์บางท่านยังเชื่อว่ามดบางชนิดสามารถใช้เสียงการสื่อสารได้ด้วย นอกจากนี้ยังพบว่ามดบางชนิดเมื่อไปพบแหล่งอาหารก็จะปล่อยสารเคมีชนิดหนึ่งออกมาจากต่อมภายนอก ที่เรียกว่าต่อมดูเฟอร์ สารเคมีชนิดนี้เรียกว่าฟีโรโมน มดจะปล่อยฟีโรโมนขณะเดินไปพบอาหาร และยังพบอีกว่าฟีโรโมนนี้จะระเหยได้ทำให้ปริมาณของฟีโรโมนจะจางลงไปเรื่อยๆ นอกจากการสื่อสารของมดแล้ว หลายคนยังสงสัยว่ามดหายใจได้อย่างไร มดไม่ได้หายใจทางจมูกเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกทั่วๆไป เนื่องจากมดไม่มีปอด อันที่จริงแล้วไม่ใช่เพียงแค่มดเท่านั้น แมลงแทบทุกชนิดนั้นไม่มีปอด แมลงจะนำเข้าออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย ผ่านอวัยวะที่เรียกว่า สปิรัเคิล เป็นรูเล็กๆที่ขนานอยู่ตามลำตัว ซึ่งการหายใจทางรูเล็กๆนี้ก็มีเหตุผลเดียวกับสัตว์ชนิดอื่นๆ รวมถึงมนุษย์อย่างเรา คือหายใจเข้าเพื่อนำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ร่างกาย และนำพาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากร่างกาย
มดใช้อะไรในการดมกลิ่น มดมีประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นได้ดีกว่าแมลงชนิดอื่นๆ สี่ถึงห้า เท่า
จริงๆ แล้ว มดใช้หนวดในการดมกลิ่น ช่วยให้มันสามารถตามกลิ่นที่มดตัวอื่นๆทิ้งไว้ให้ตามทาง รวมถึงกลิ่นของอาหาร หนวดของมดถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญในการรับรู้สิ่งรอบตัว มีหน้าที่ในการสื่อสารและตรวจจับบางสิ่งบางอย่าง โดยมดจะใช้ปลายหนวดยื่นแตะไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบวัตถุต่างๆ เราจะสังเกตได้ว่าระหว่างที่มดกำลังทำการสำรวจอยู่นั้น มดจะเดินช้าลง ระบบการดมกลิ่นของมดส่วนใหญ่มีศูนย์กลางอยู่ที่หนวด ประกอบด้วยตัวรับสัญญาณที่แตกต่างกัน ตัวรับกลิ่นจะระบุสารประกอบอะโรมาติกและฟีโรโมนที่แตกต่างกัน ในหนวดแต่ละข้างจะมีเส้นใยประสาทจำนวนมาก ทำให้มดมีความไวต่อกลิ่นมาก ซึ่งมดจะใช้หนวดเป็นตัวรับประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นและหาอาหาร มดมีกลิ่นพิเศษเฉพาะตัวที่ผลิตขึ้นมาเอง ในทางวิทยาศาสตร์บอกว่ากลิ่นนั้นเป็นสารเคมีของฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฟีโรโมน ฟีโรโมนเป็นสารเคมีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารและบอกทางกัน เมื่อมดตัวหนึ่งพบอาหาร มันจะปล่อยกลิ่นออกมาจากปลายท้อง และระหว่างที่เดินกลับรังก็จะใช้ส่วนท้องแตะทางเดินไปตลอดทาง เพื่อแจ้งข่าวให้เพื่อนมดด้วยกันรู้ถึงแหล่งอาหาร เมื่อมดตัวอื่นๆได้กลิ่น ก็จะเดินตามกันเป็นแถวเพื่อกินและขนอาหารกลับมายังรัง นอกจากนี้ มดยังปล่อยฟีโรโมนเพื่อเตือนภัยกับสมาชิกในกลุ่มเมื่อได้รับอันตราย มดจะปล่อยฟีโรโมนออกมา สมาชิกมดก็จะมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม และมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับผู้บุกรุกทันที